พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ He Said นะครับวันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือ Water Hazard นะครับหรืออุปสรรคน้ำนะครับหลายๆคนคงไม่มีปัญหา แต่ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการตีให้ข้ามอุปสรรคน้ำแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าท่านคือคนที่เปิดมาดูแน่นอนแสดงว่าท่านมีอุปสรรคนี้แน่นอนท่านมีปัญหาการตีข้ามน้ำแน่นอนนะครับเอาล่ะตามหลักพระพุทธศาสนาของเรานะครับบอกว่าเหตุเกิดจากอะไรก็แก้ที่เหตุนั้นคราวนี้เราก็ต้องมาสำรวจตัวเองครับว่าไอ้ปัญหาที่เราตีแล้วชอบตกน้ำทุกทีเลยเวลาเจอต้องตีข้ามน้ำบ้างหรือมีอุปสรรคน้ำมาเกี่ยวข้องแล้วตีตกน้ำตลอดเนี่ยเราต้องหาสาเหตุนั้นให้เจอนะครับจากประสบการณ์ของผมถ้าจะให้นึกเรียงเป็นข้อๆเอาข้อหนึ่งแล้วกันข้อแรกก่อนที่เห็นบ่อยก็คือเลือกเหล็กผิดเลือกเหล็กผิดหมายความว่านักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟมืออาชีพแล้วเนี่ยแน่นอนครับเปอร์เซ็นต์การตีโดนกลางหน้าไม้ย่อมมีสูงนั่นหมายความว่าระยะที่เขาตีได้ก็จะมีความสม่ำเสมอกว่าเราซึ่งเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องวงสวิงซ้อมน้อยอะไรก็ว่าไปนะครับอาจจะตีโดนดีบ้างโดนดีมากบ้างโดนไม่ค่อยดีบ้างแต่เวลาเราจดหรือจำระยะเหล็กที่เราตีได้ส่วนใหญ่เราจะเลือกลูกที่ดีที่สุดเสมอถ้าท่านมีปัญหานี้อันนั้นแหละครับการตีตกน้ำของท่านอาจจะปัญหาจากการเลือกเหล็กผิดก็เป็นไปได้เหล็กเจ็ดผมถามลูกศิษย์เหล็กเจ็ดตีอยู่เท่าไหร่ครับนับลูกศิษย์ใหม่นี่ผมจะถามก่อนผมอยากรู้ระยะที่เขาตีได้จริงๆเชื่อไหมครับร้อยละ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบคือตัวเลขที่ทุกคนจะตอบออกมาว่าเหล็กเจ็ดตีได้หนึ่งร้อยห้าสิบพอเริ่มเรียนเริ่มสังเกตผมเริ่มดูถามว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเขาตีได้ไหมได้ครับแต่มันเป็นส่วนน้อยนะมันเป็นลูกที่เขาโดนดีจริงๆอ่ะนะครับลูกที่ perfect จริงๆถึงจะเห็นหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยถึงตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแย่หน่อยก็อาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบด้วยซ้ำถ้าลองนึกภาพนะครับถ้าท่านต้องตีข้ามน้ำต้องตีหนึ่งร้อยเอาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหลาข้ามน้ำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหลาแล้วกันข้ามน้ำท่านจดจำไว้ว่าท่านตีหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าเป็นลูกที่ท่านตี perfect แน่นอนครับท่านตีข้ามน้ำได้ไม่มีปัญหาแต่ปรากฏว่าอย่างที่ผมเรียนไปโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ถึงแล้วก็จะหย่อนลงมาสักห้าหลาสิบหลาด้วยซ้ำนั้นถ้าโดยเฉลี่ยตีได้หนึ่งร้อยสี่สิบลูกนั้นที่ต้อง carry หนึ่งร้อยสี่สิบห้าหลาตกน้ำแน่นอนถูกไหมครับนั้นท่านก็จะมีปัญหาว่าเจอข้ามน้ำทีไรตกน้ำทุกทีไม่ใช่เพราะอะไรเลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยด้วยเพียงแต่ท่านเลือกเหล็กผิดนั่นเองท่านไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหล็กที่ท่านถืออยู่ในมือเบอร์ต่างๆที่แท้จริงแล้วท่านตีได้โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะครับขอย้ำโดยเฉลี่ยอยู่ที่กี่หลา อันนี้เราต้องไปหากัน ถ้าท่านมีปัญหาตรงนี้ แก้ได้ด้วยการซ้อม แล้วก็จดระยะหาค่าเฉลี่ยมาให้ได้ว่าเหล็กแต่ละเบอร์ของท่านตีระยะเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่ ปัญหาเรื่องเลือกเหล็กผิดก็น่าจะหมดไป ปัญหาที่สองที่เห็นบ่อยคือเทคนิคผิด นะครับ คือกอล์ฟเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับความคิดของเรา โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยจะบางทีจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเทคนิคเหล่านี้ กอล์ฟคือตีให้ลูกลอยถูกไหมครับ วัตถุประสงค์ แต่การตีต้องตีอัดลงไป <laughs> ต้องตีกดลงไปหาลูก แล้วไอ้เจ้า loft ไม้ที่เขาสร้างขึ้นมาจะทำให้ลูกนั้นลอยขึ้นไปเอง แต่มันตรงข้ามความรู้สึกครับ กอล์ฟเป็นอย่างนั้นจริงๆ อยากจะตีไกลต้องเหล็กเบอร์น้อยๆ อยากจะตีให้ได้ดีสกอร์ก็ต้องต่ำๆนะครับไม่ใช่สกอร์สูงๆ อันนั้นคือกอล์ฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคผิดส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือ ต้องตีข้ามน้ำต้องตีให้ลูกลอยให้ได้ ก็ downswing ลงมาก็ส่วนใหญ่ก็จะพยายามจะช่วยงัด เราพยายามช่วยงัด สังเกตนะครับ พอพยายามช่วยงัดเกิดอะไรขึ้นครับ ตีหลังลูก หลังลูกบ้าง top ลูกบ้าง ปรากฏว่าลูกยิ่งไม่ลอย แล้วก็มีปัญหาเรื่องตีตกน้ำ นั้นเทคนิคง่ายๆ simple ที่สุด อ่าเป็นอะไรที่ ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือเอาละอยากตีให้ลูกลอย คุณตีไม้ให้อัดลงไปที่ลูก เดี๋ยวลูกมันลอยขึ้นไปเอง อันนั้นคือในเรื่องของเทคนิค ก็ต้องไปตรวจสอบกันครับว่าเฮ้ยพอเจอข้ามน้ำปั๊บ เรามีอะไรที่ทำพิสดารหรือพยายามช่วยทำอะไรบางอย่างในสวิงให้ลูกมันลอยหรือเปล่า แล้วผลของการกระทำนั้นมันทำให้เทคนิคการตีนั้นมันผิดพลาดไปหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุกันดู ปัญหาที่สามนะที่เห็นบ่อยก็คือเลือกเป้าผิด เลือกเป้าผิด หมายความว่า บางทีเราไม่เข้าใจยกตัวอย่างเอาตรงนี้เลยกันนะครับ อันนี้เราอยู่ที่สนามฟินิกโกนะครับ อย่างหลุมเนี้ยมีต้องมีข้ามน้ำวันนี้ธงปักอยู่ค่อนข้างซ้ายนะครับ หน้าซ้าย แล้วก็มีทรายอยู่ทางด้านซ้ายมือด้วย ลมดูจากตรงนี้น่าจะขวาไปซ้ายเล็กน้อย นะครับ วนไปวนมา หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราไปเลือกที่จะตีไปที่เป้า อย่าลืมนะครับ เป้าตอนนี้อยู่ซ้ายมากเลย มือพื้นที่กรีนก็มีตกค่อนข้างน้อยแล้วมีอุปสรรคทรายด้วย นั้นมันกลายเป็นว่าไหนจะกลัวตกน้ำที่อยู่ข้างหน้า ไหนจะกลัวตกทรายที่อยู่ตรงนู้น บางทีมันทำให้เราไปเพิ่มนะไปเพิ่มความกดดันพูดง่ายๆ อย่างกรณีนี้เราเห็นแล้วครับว่าธงปักซ้ายไม่เป็นไรลมอาจจะขวาไปซ้ายเล็ก ๆ เราตีเข้ากลางกรีนดีไหม อย่างน้อยทรายไม่ค่อยเกี่ยวกับเรา นะครับ มันทำให้เราลดภาวะความกดดัน หรือบางที อย่างโปรเนี่ยเขาจะเลือกช็อตที่ค่อนข้างจะหนีอุปสรรค ค่อนข้างหนีอุปสรรคหมายความว่ายกตัวอย่าง สมมติมีน้ำอยู่ข้างหน้าเขาพยายามตีให้เลยไว้ก่อน น้ำอยู่ซ้ายหรือขวาก็ตามเขาจะตีให้หลบ เช่น สมมติน้ำซ้ายเขาจะตีลูก fade เพื่อให้หนีน้ำออกมา น้ำขวาเขาจะตี draw เพื่อให้หลบน้ำออกมา แต่ของเราเนี่ยบางทีเราก็บูล้างผลาญไปหน่อยนะครับ ข้ามน้ำตามน้ำเสี่ยงเล่นจนกระทั่งเราเลือกเป้าหมายที่เราควรจะเล่นนั้นผิดพลาดไป นะครับเพราะนั้นคำแนะนำก็คือหาเป้าใหญ่ไว้ก่อน เป้าที่ปลอดภัย เป้าที่มีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเล่นของเราน้อยที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอุปสรรคน้ำหรือเลือกช็อตที่เราถนัดที่สุดเช่นเราเป็นคนตี draw ธรรมชาติ draw ไปเถอะครับ อย่าไป cut fade หนีถ้าสมมติน้ำมันอยู่ทางซ้ายเราแค่เผื่อไว้หน่อย เอาละ draw ก็ draw เหมือนเดิมเป็นลูกที่เราซ้อมมาเป็นลูกที่เราถนัดที่สุดตีไปแต่เราเลือกหรือเผื่อความผิดพลาดนั้นไว้ด้วย การเลือกเป้าหมายก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับและอันสุดท้ายคือคิดผิด คิดผิดคือคือไม่น่ามาเล่นสนามนี้เลยไม่ใช่นะครับไม่ใช่หมายความว่า คำว่าคิดผิดคือส่วนใหญ่เราจะไปคิดถึง เรื่องของจะตกน้ำไหมตีลูกนี้ตกน้ำแน่เลย ใจอยู่ที่น้ำพูดง่ายๆเรามาเล่นกอล์ฟเรามาทำสกอร์จุดหมายคือจะตีลูกนี้ไปให้ใกล้ธงที่สุด เราคิดถึงวิธีการที่จะตีลูกนี้ไปใกล้ธงดีกว่าไหม คิดอยู่นั่นแหละครับว่าจะตกน้ำไหมจะ shank ไหมเพื่อนจะล้อไหมถ้าตกน้ำแล้วตกน้ำแล้วเราจะแพ้ไหมหลุมนี้ ไม่เอา ถึงแม้จะมีน้ำ ถึงแม้จะมีบ่อทรายมีอุปสรรคอะไรใดก็ตามนอกเหนือจากอุปสรรคน้ำแล้วเนี่ย คิดถึงเป้าหมายคิดถึงเป้าแล้วเราจะทำยังไงให้ลูกเราไปอยู่ใกล้เป้าหมายนั้นให้ได้มากที่สุด เคยสังเกตไหมครับ หลุมไม่มีน้ำตีมาดีทุกดีตีไปตีไปตีไปตีตี พอมีน้ำมาเกี่ยวข้องเท่านั้นแหละครับ ตกน้ำ shank ชึกท็อปมาหมดเลยเวลามีน้ำเพราะอะไรครับเพราะใจเราไปอยู่ตรงนั้นนั่นเองไอ้หลุมที่ไม่มีเราก็ไม่มีเราก็ไม่ได้คิดถึงน้ำถูกไหมครับเราคิดถึงเป้าเช่นเดียวกัน มีอุปสรรคใดๆก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับการเล่นของเราอย่าไปนึกถึงอุปสรรคให้นึกถึงเป้าหมายที่เราจะไป แล้วท่านจะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ คร่าวๆก็สี่อันนี้แหละครับ ลองกลับไปดูว่าไอ้ปัญหาตีตกน้ำของเราเนี่ยมันเกิดจากปัญหาอะไร แล้วแก้ที่เหตุตรงนั้นตามคำสอนของหลักพุทธศาสนานั่นเอง วันนี้ขอขอบคุณนะครับสนามกอล์ฟฟินิกโกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำและพบกันใหม่กับ HE SAID ในสัปดาห์ถัดๆไปครับ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง